สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ ก็หลังจากที่ผมตัดใบข้าวเคลียร์วัชพืชเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนัดกันเลย วันนี้เราจะมาทำการหว่านยา หนอนกอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายาหนอนกอ ที่ผมใช้เนี่ยในรุ่นนี้นะครับ ผมใช้เป็นยี่ห้ออะไร ผมบอกได้เลยว่า แต่ละรุ่นนะครับ ผมใช้ไม่เคยเหมือนกันเลย แต่ผมบอกได้อย่างเดียวนะครับ ขอเป็นยาที่วางไว้หน้าร้านก็พอนะ ไม่เอายาหลังร้านนะครับ ยาหลังร้านมันอันตรายเกินไป และอีกข้อหนึ่งสำคัญนะครับ ยาหว่านต้องใช้หว่านเท่านั้นนะครับ ยาหว่านห้ามเอาไปผสมน้ำพ่นโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายต่อคนพ่น แล้วข้อที่2นี่ก็คืออันตรายต่อต้นข้าวด้วยนะ แรงครับมันมีฤทธิ์กัดกร่อนเนาะ คุณสมบัติของยาหว่านนี่นะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่ายาหว่านเนี่ยเขามีคุณสมบัตินะครับ ต้นข้าวเนี่ยเขาจะดูดยาเข้าไปในน้ำเลี้ยง แล้วพวกหนอนแมลงนะครับ ที่เขาดูดกัดกินน้ำเลี้ยงต้นข้าวเนี่ยเขาก็จะเสมือนว่าตัวเขาเองนะ่ะกำลังดูดดื่มยาพิษอยู่ นี่แหละคือคุณสมบัติของเขา ดังนั้นนะครับ วิธีการกำจัดหนอนกอกำจัดบัว ให้ได้ดีที่สุดคือการใช้ยาหว่านนี่แหละ ถ้าเราใช้ยาพ่นนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าโอกาสที่ จะได้ผลเนี่ยมันน้อย เพราะว่าหนอนกับบัวเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในบริเวณกลางต้นข้าวนะครับ โคนยอดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหนอนกอเราก็จะสามารถดึงยอดออกมาได้เลย หรือก็ฉีกต้นข้าวดู เราก็จะเห็นหนอนอยู่ในนั้นนะครับ ส่วนบัวเนี่ยตัวมันเล็กบางครั้งอาจจะมองยาก แต่ถ้ามันเป็นบัวเนี่ยก็คือใบเนี่ยอาจจะคล้ายๆหลอดหอมเลยนะครับ ข้าวเนี่ยก็จะเฉาลงเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกรวงได้ เพราะว่ามันถูกกัดกินข้างในหมดแล้วนะครับ ดังนั้นการพ่นยาจึงไม่ค่อยได้ผล เนาะบางครั้งก็พ่นรอบเดียวไม่อยู่พ่นถึง 3-4 รอบนะครับ ก็อาจจะอยู่บ้างหรือไม่อยู่บ้าง แต่ที่แน่ๆคือเราเสียงบประมาณเสียต้นทุนมหาศาลเลยในการเรื่องการกำจัดหนอนกอกระบัวนะครับอ่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้พ่นนะครับ วันนี้ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นเครื่อง หว่านนะครับ เป็นเครื่องหว่านปุ๋ยนี่แหละสะพายหลังนะครับ ผมหว่านเอง ก็ใส่รองเท้านะครับ อุปกรณ์ให้ปลอดภัยที่สุดนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่ายาเนี่ยเขาจะมีอันตรายมากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับปลาหอยไม่ตายนะไส้เดือนไม่ตายนะครับ การที่ใช้ยาหว่านเนี่ย ผมก็จะเปิดเป็นเกรนะครับ ที่น้อยที่สุด แล้วก็เร่งเครื่องให้แรงที่สุดนะครับ เพื่อให้เม็ดยาเนี่ยเขาไปได้ไกลนะครับ เพราะว่าเม็ดยาเนี่ยอย่างหนึ่งกระสอบเนี่ยนะจะบรรจุอยู่15กิโลกรัมนะครับ ผมจะใช้อยู่1กระสอบต่อ5ไร่ก็คือ ทั้งหมดเนี่ยนะครับแปลงเนี้ยหน้าโรงเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าแปลงหน้าโรงเรียนหรือแปลงนาทุ่งของผมเนี่ยมีเนื้อที่30ไร่นะครับที่ผมเกี่ยวข้าวไปรอบที่แล้วเนี่ยได้ไป44 ตันนะครับ30ไร่ก็ ปีนี้นะครับผมก็มาใช้ยาหว่านเนาะ30ไร่ก็ใช้6ลูกนะครับเพราะว่า ใช้ลูกหนึ่งต่อ5ไร่นะครับ30ไร่ก็6ลูกเนาะอยู่ทางด้านนี้อีก3ลูกนะครับก็พร้อมที่จะหว่านนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ ยาหว่านผมว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ คอนแทคจีสารกำจัดแมลงนะครับ สารกำจัดแมลงก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะผมใช้เป็นของ คาแท็บไฮโดรคลอไรด์นะครับก็ในรูปนี้เขาก็จะเขียนว่าเพี้ยจักจั่นฝ้ายใน กระเจี๊ยบเขียวก็แล้วแต่ตรงนี้ว่าเขาจะขึ้นทะเบียนเป็นแมลงชนิดไหนนะครับแต่เอาง่ายๆเลยคือยาหว่านเนี่ย ทำให้น้ำเลี้ยงเป็นพิษดังนั้นนะครับ การที่ไม่ว่าจะเป็นหนอนกอบัวเพี้ยอะไรก็ช่างที่มาดูดน้ำเลี้ยงเนี่ย ตายหมดนะครับตัวเนี้ยนะก็นี่ครับลักษณะเนาะลักษณะกระสอบนะครับก็บรรจุ15กิโลกรัม นี่นะครับ ปึ๊บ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 โอเคนะครับก็ให้เห็นคร่าวๆอย่างนี้นะผมบอกแล้วว่าใช้ยาหน้าร้านก็พอนะครับไม่ต้องยึดติดว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ว่าจะเป็นตาอะไร นี่นะครับบรรจุ15กิโลกรัมอ่ะแล้วผมจะให้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับผม เนี่ยบางท่านเนี่ย ผมกล้าพูดเลยแทบทุกท่านนะครับเวลาเรามาดูข้าวเนี่ยเราจะบอกว่าข้าวสวยข้าวงามข้าวดีไหมนะครับเราดูจากอะไร คนส่วนมากเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับสังเกตที่ใบอย่างเดียวเลย แต่สำหรับผมเนี่ยใครติดตามช่องร่มโพเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับว่าท่านดูใบ บางครั้งมันดูไม่ได้นะครับผม ถ้าเราไปใช้สูตรปุ๋ย อย่างสมมุตินะอันนี้สมมุตินะครับผมแนะนำให้ใช้3ต่อ1ก็คือ16 20 0 3ส่วนผสมกับ46 0 0 1ส่วนเนี่ยเอามาผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันถ้าหลายบางท่านบอกว่าโหมันจะงามเลยครับยูเรียน้อยจังเลยบางท่านไปใส่1ต่อ1ใส่เข้าไปสวยจริงครับงามใบนี่เป็นตะไคร้เลยนะแต่ ต้นไม่โตครับข้าวน็อกปุ๋ย นี่แหละสำคัญเนี่ยแล้วบริเวณเนี้ยผมพี่น้องเกษตรกรดูนะตรงเนี้ยมันไม่มีหญ้านะครับที่ผมตัดเนี่ยเพราะว่าผมเหมือนว่าข้าวมันจะน็อกปุ๋ยทำไมข้าวมันน็อกปุ๋ยให้พี่น้องเกษตรกรดูนะ นาแปลงเนี้ยมันจะเรียวๆนะครับมันจะบานปลายเลี้ยวหัว เนี่ยบริเวณหัวนี่มันจะเลี้ยวเห็นไหมครับคะน้าอยู่ตรงเนี้ย เวลาผมหว่านปุ๋ยอ่ะ ผมจะส่ายหน้าเดียวเลยก็ไม่ตกนะครับเห็นไหมผมจะส่ายตรงนั้นไปตรงนี้เลยมันก็ไม่ตกดังนั้นผมต้องแบ่งเป็นสองหน้า ก็คือต้องมายืนตรงนี้นะครับจุดนี้หนึ่งหน้าแล้วก็จุดนี้หนึ่งหน้าเพื่อที่จะให้มันทั่ว แต่ ข้อเสียมันก็คือ ปุ๋ยนะครับมันเกยกัน เนาะมันเกยกัน พอมันเกยกันมันก็เกิดอาการที่ว่า ปุ๋ยแทนที่เราจะใส่แค่20กิโลกรัมก็ดันไป25กิโลกรัม30กิโลกรัมอย่างนั้นนะครับก็เลยออกมาเป็นแบบรูปแบบแบบเนี้ยผมก็เลยต้องใช้เครื่องตัดหญ้ามาร่อนนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรดูเห็นไหม โหเนี่ยหลายท่านบอกโอ้ยข้าวสวยจังเลยจริงๆแล้วผมอะ กลัวนะส่วนตัวผมว่าผมกลัวเลยเนี่ยกลัวข้าวมันน็อกปุ๋ยนะครับเผลอๆต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาร่อนอีกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ ใบสวยจริงครับแต่ต้นน่ะอยู่ข้างล่างนะถ้าผมเด็ดใบออกเดี๋ยวผมลองเด็ดใบให้ดูนะ เราจะได้เห็นต้น นี่ครับเห็นไหม ต้นก็อยู่แค่ ตรงนี้เองนะครับเนี่ย ถ้าเราตัดใบออกได้อย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องหลงงามเยอะนะ อันนี้ข้อมูลสำคัญเลยนะครับเวลาดูนา ต้องดูมันดูนะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยแบบ กันนิดนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะว่าเราใส่เพื่อการเสริมเท่านั้นนะถ้าเราใส่มากเกินไปนะครับมันจะเกิดผลเสีย และ3ต่อ1เนี่ยผมว่ามันลงตัวที่สุดแล้วนะ ถ้าใครใช้2ต่อ1หรือ1ต่อ1เนี่ยนะครับถามว่าสวยไหมสวยจริง ใบนี่สวยนะครับใบนี่ใหญ่โค้งเลยแต่สุขภาพข้าวมันแย่ลง โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวนะพอดีนะครับฝนมืดมาทางด้านนู้นแล้วเดี๋ยวยามันจะเปียกนะครับเดี๋ยวผมขอตัว หว่านก่อนเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันเนี่ยเมื่อวานผมก็มาแถนะครับเห็นไหมผมก็มาแถไปลอยหนึ่งนะครับเนี่ยเห็น เนี่ยผมก็มาแถออกนะเพราะว่าตรงนี้น้ำเข้าน้ำออกนะครับที่ผมทำคลิปให้พี่น้องเกษตรกรดูเมื่อวานแหละเมื่อวานก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาแถเลยนะครับแถยาวไปนู่นนะครับพอดีน้ำมันหมดพอดีก็เลยหยุด ถ้าไม่หยุดก็น่าจะเล่นทั้งอันนี่แหละครับ อนาคตอาจจะต้อง ออกรถตัดใบข้าวสักคันนะ ผมคิดไว้อยู่แล้วนะตอนเนี้ยนะครับก็มีแผนใหม่ๆอยากลองเยอะนะครับอย่างเช่น อยากจะหว่านปุ๋ยประเภทกระตุ้นรากเยอะๆนะครับประเภทแบบไนโตรเจนเยอะๆหน่อยแต่เราก็ต้องพยายาม ตัดใบออกก็คือในอนาคตถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะออกรถตัดใบนะครับแบบตีนตะขาบอ่ะ พอเราใส่ปุ๋ยงามๆนะครับเน้นพวกไนโตรเจนเพราะว่ามันก็ประหยัดทุนเนาะ พอข้าวงามแล้วอย่างเงี้ยนะครับพอเขาจะหลงใบเนี่ยเราตัดใบทิ้งเลย ลองดูดิว่าต้นเขาจะใหญ่ไหมนะครับจินตนาการเนี่ยผมก็ว่ามันสำคัญนะสำคัญนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฟ้าร้องแล้วเนาะสวัสดีครับ